สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุ้ยแล้วนะคะในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck นะคะ Daily Feelings and Words from Your Beloved One ความรัก ความรู้สึก จากเขาถึงคุณวันนี้ มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคย กองแรกให้เลือกจากนี้ค่ะ Transformation นะคะกองที่ 2 ให้เลือกจากใบนี้ Precious Time และกองที่ 3 ให้เลือกจากใบนี้ค่ะ New Beginnings ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องใช้ตรรกะ และเหตุผลใดทั้งสิ้น ก่อนจะเลือกจะพอสก่อนก็ได้ ใครที่เลือกกองที่ 1 บ้างคะไพ่ใบนี้เนาะ Transformation ใครเนาะกำลังที่อยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่หรือเปล่าคะเอามาดูสิคะว่า Daily feelings and words from your beloved one ความรัก ความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง เดินงงในดงถ้ำอยู่ค่ะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่แบบว่า ปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึก ไม่ให้คุณได้รับรู้ conceal นะคะ เหมือนใช้คอนซีลเลอร์พรางหน้าตัวเองอย่างแน่นนะ แต่ตอนนี้แบบว่าอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ยก็อยากจะเผยนะคะ ให้คุณได้รับรู้แสดงให้คุณได้เห็นเนาะเขาอยากจะบอกอะไร Spiritual I am looking to a higher love for the answers นะคะแต่เขาอาจจะแบบว่าอยู่ในช่วงของการที่อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง ทบทวนกับตัวเองว่า เออทำไมเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย กับเขาเนี่ยมันถึงเกิดขึ้นอย่างนี้ หรือจริงๆอ่ะมันอาจจะมีที่มาที่ไป เช่น ให้คุณและเขาเนี่ยได้เรียนรู้ที่จะรักในระดับที่สูงขึ้น เช่นแบบว่าไม่ยึดครอง ไม่ครอบครอง เธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอ แต่จะแบบว่าจะต้องมีการที่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ นี่ไงเมื่อกี้บอกว่ามีการปกปิด เนี่ยค่ะ Epiphany นะคะ Reveal your gifts จริงๆ ถ้าคุณกับเขานะอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่มันสะดุดมาก่อนหน้านะคะค่ะจะมองว่าสิ่งนี้จริงๆ แท้จริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย มันอาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้ที่เข้ามาสอน เหมือนเป็น gift เหมือนเป็นสิ่งดี เป็นของขวัญที่อาจจะแบบว่าเข้ามาสอนนะคะ ให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยได้เรียนรู้ แต่จริงๆก็บาดเจ็บเหมือนกันนะ เวอะหวะอยู่นะคะ นะคะ หลบเลียแผลใจอยู่ แต่บาดแผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ยังมองในด้านงดงามอยู่ว่ามันจำเป็นต้องเกิด และอีกในหนึ่งค่ะจะอยากเผยนะคะ สิ่งดีๆที่อยู่ข้างในที่ซ่อนเร้นนะคะ ไม่ให้คุณได้รับรู้ ใครบางคนอยากจะมี gift มีของขวัญให้หรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้สินะ อ่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไร I don't care what others might say about us. I'm sure our days will come at the divine time. เขาไม่ได้แคร์หรอกนะ ว่าใครเนี่ยจะพูดยังไงในความสัมพันธ์ เขาเชื่อว่าถ้ามันจะใช่ มันก็จะใช่นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเสียงแบบ FC ต่างๆ เสียงสื่อต่างๆ ที่แบบว่าทำงาน แต่เขาบอกเขาไม่ได้แคร์ ไม่ได้แคร์ปากใครเลย พูดเลยนะคะ Conversation girl a girl นะคะ heart to heart conversation เขาอยากที่จะพูดนะคะ อะไรที่อยู่ในใจ ใจถึงใจ อยากจะสื่อให้คุณได้รับรู้นะคะ และอีกในเนี่ยบางทีคุณกับเขาเนี่ย บางทีไม่ต้องออกมาเป็น wording เป็นคำพูดน่ะ มันมีใจนะคะที่มันยังคงเชื่อมโยงถึงกันอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ Inner wounds. I am working on myself. I am trying my best นะคะ เขาอาจจะเคยบาดเจ็บในความสัมพันธ์ มีบาดแผลที่อาจจะเป็นที่ตั้งแต่อดีตหรือก่อนหน้านี้ค่ะนะคะ และเขารู้ว่ามันเป็นที่ตัวเขา มันไม่ใช่ที่ตัวคุณ แต่สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เขาอาจจะบล็อกตัวเองกับการในการพัฒนาความสัมพันธ์เขารู้หรอว่าเขาจะต้องกลับมาแก้ไขมา fix นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์สะดุดในความสัมพันธ์นี้เนาะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะสำหรับเขานะคะ และเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนั้น ใครอยู่กับคุณก็มีความสุขนะคะ คุณอาจจะมีความเป็นอ่อนโยน ความเป็นผู้ให้อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ มีลักษณะของการเป็นแบบผู้หญิงที่ชอบดูแลและ take care หรือถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชายเนี่ย เขาก็ชอบที่อยากจะเป็นคนได้ดูแล take care คุณเช่นกันนะคะ I promise that you won't regret it เขาบอกว่าเขาสัญญานะ ว่าเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจหรือแม้กระทั่งถ้าก่อนนั้นเนี่ยเคยเสียใจแล้วเขาอาจจะกลับไปพัฒนาตัวตนเขาสัญญาว่าถ้าคุณได้เห็นเขาในเวอร์ชั่นใหม่ คุณจะไม่มีวันเสียใจอีกนะคะ คุณเป็นสิ่งที่เลอค่าเป็นทรัพย์สมบัติของเขาในตู้ในหีบในเซฟนะคะ เขาห่วงคุณด้วยนะ เขาไม่อยากให้ใครเห็นปะ มีการนั่งเฝ้าสมบัติของตัวเองอย่างเงี้ย เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาบอกว่า you are my wish นะคะ I wish to be where you are I wish to be with you เขาปรารถนา คุณเป็นความหวังเป็นสิ่งที่เขาภาวนา ร้องขอหวังปรารถนาที่จะได้อยู่ด้วยกัน เขาอยากจะอยู่ในที่ที่คุณอยู่นะคะ อยากที่จะอยู่กับคุณ แล้วอะไรอีกจ๊ะเขาห่วง เท่านั้นยังไม่พอ เขายังเป็นโคนันยอดนักสืบคอยสอดส่องสอดแนม เนี่ยเห็นปะ แว่นขยาย อยากรู้จริงๆ ว่าชีวิตตอนนี้บางคนอาจจะไกลตา คุณเป็นยังไงบ้างเนาะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวโคนัน เนี่ย หยิบโทรศัพท์มาก็คิดๆอยู่นะ จะโทรดิ ไม่โทรดิ จะสื่อสารดีไหม เอาจริงๆอ่ะ ก็อยากที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ อาจจะมีถูโทรศัพท์ ไถฟีด อ่ะ แล้วสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรคะ Freedom นะคะตอนนี้ นะคะคุณเป็นอิสระนะคะจากทุกสิ่งถ้าเกิดก่อนนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันทำให้คุณไม่เป็นอิสระ ไม่ได้ทำอะไรตามใจก็ไม่เป็นไรถ้าตอนนี้มันต้องพักจากความสัมพันธ์ก็ให้ใช้เวลาเนี่ยที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยทำนู่นทำนี่ทำนั้นทำอะไรก็ได้ตามที่ใจคุณปรารถนาและยิ่งคุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่นะคะคุณก็ยิ่งจะเคารพรักและเห็นคุณค่าตัวเองแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ดึงดูดดึงดูดนะสายตาคนที่เขามองคุณนะคะจากที่ไกลๆเนาะนะคะ อยากจะทำอะไรทำตอนนี้นะคะไม่ต้องแคร์ใครเนาะเป็นตัวของตัวเองได้นะจ๊ะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ สำหรับการเข้ามารับชม และรับฟัง ใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้นถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันเนาะ และถ้าเกิดได้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิป ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงทุกคนเลย Take care แล้วก็ Stay safe นะคะ ใครที่เลือกกองที่2บ้างคะ ไพ่ใบนี้นะ Precious Time นะคะใช้ทุกช่วงเวลาที่มีอย่างมีคุณค่าเนาะนะคะอย่าให้เวลามันเดินไปอย่างเสียเปล่านะคะ อ่ะมาดู daily feelings and words from your beloved one ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง Health เขาเป็นห่วงคุณค่ะเขาเป็นห่วงสุขภาพคุณ คุณเป็นยังไงบ้างคุณสบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนานนะยังแข็งแรงอยู่ดีหรือเปล่า หรืออีกในหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเขาเคยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ healthy สุขภาพไม่ดีเนี่ยเขาก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้ดีดังเดิมนะคะชวนกันไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยหรอ <laughs> อ่ะแล้วเขาอยากจะบอกอะไร Vibrations music sense dreams I feel it all เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าเขาจะได้ยินอาจจะได้ยินบทเพลง นะคะ หรือเดินผ่านบางที่แล้วก็ได้กลิ่นอะไรเงี้ยกลิ่นหอมๆเนี่ย หรือแม้กระทั่งในความฝันนะคะ มันก็ดึงหัวใจเขาเนี่ยให้กลับไปสู่ที่คุณ มองว่ายังคงคิดถึงฝันถึงแล้วก็เขาก็หวังเลยนะว่าบางทีเนี่ยที่เขาฟังบทเพลงแล้วเป็นเพลงที่แบบว่าคุณกับเขาอาจจะเคยฟังด้วยกันเนี่ย เขาก็ส่งใจถึงคุณ แล้วก็คิดว่าคุณเองอ่ะน่าจะได้รับรู้ และสัมผัสได้นะคะ Everything in perfect balance นะคะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีการที่ กลับมานะคะปรับสมดุลนะคะอยู่ในเวที่มันแบบ ที่มันที่ถูกที่ควรอย่างเงี้ยค่ะ และอีกในหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร ก็ตามแต่ นะคะในมุมมองของเขา ในสายตาของเขาอะค่ะ คุณที่เป็นคุณแบบเนี้ยมันก็ perfect ในแบบคุณนะคะดูดีในแบบของคุณอยู่แล้วเนาะ นะคะอยากจะปรับสมดุล ในเรื่องรูปแบบความสัมพันธ์ด้วยนะ เขาอยากจะบอกอะไร A burning flame rises up inside every time I think of you เขาบอกว่า เวลาที่เขาได้คิดถึงคุณเนี่ย จิตใจเขาเนี่ยมันร้อนรุ่มนะคะเต็มไปด้วยไฟรักไฟแห่งความคิดถึงไฟแห่งความปรารถนาที่อยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ Separation หรือ separation นั่นเอง เขาไม่อยากให้คุณและเขาอ่ะจะต้องอยู่ไกลกันอย่างนี้เลย มันทุกข์นะมันทรมานนะคะ มันอาจจะแบบว่ามีการคิดถึงนะคะและถ้าเขาเป็นเหตุหนึ่งที่ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีการห่างเหินเนี่ยเขาไม่อยากให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยจะต้องห่างเหินกันอีก เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่า Seasons change but my love for you never dies เขาบอกว่าถึงฤดูกาล จะผันเปลี่ยนเวียนไปก็ตามแต่ นะคะหัวใจของเขาอะ ใจรักที่ยังมีให้นั้น ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขายังอยากที่จะหันกลับมา สร้างสรรค์นะความสัมพันธ์เหมือนศิลปินเนาะที่สร้างงานศิลป์ artist นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งคุณหรือเขาอาจจะมีความแบบ อินดี้เบาๆ มีความเป็นศิลปิน มีความเป็น artist เบาๆด้วยก็ได้ หรือคุณนะคะมาทำให้โลกของเขานะคะสวยงามราวกับงานศิลปะชิ้นเอกที่เต็มไปด้วยความสวย มันมีเครื่องดนตรีเกิดขึ้น เขายังอยากที่จะบรรเลงบทเพลงรักนี้นะคะกับคุณหรือเปล่าเนาะ เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ อยากจะส่งบทเพลงมาด้วยหรือเปล่า อ่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไร I wanna have a family with you one day เขาอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงใจกับคุณค่ะ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ สร้างครอบครัวยังไม่พอ เขาอยากจะมี baby นะคะ baby กับคุณ bambino นะคะ อาจจะคิดในเรื่องของการสร้างครอบครัวคุณหรือมีลูกน้อยนะคะกับคุณ หรืออีกนัยหนึ่งก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่อยๆเดินเข้ามาแบบเหมือนเด็กขี้อายเดินต่อแตะต่อแตะเข้ามาหาอะไรเงี้ยด้วยนะคะ อีกนัยหนึ่งคุณนะทำให้เขารู้สึกถึงการที่ได้กลับไปเป็นแบบเป็นเด็กอีกครั้งใสๆอีกครั้ง ไม่เกี่ยวข้องกับอายุนะว่าคุณกับเขาเนี่ยจะรักกันในวัยเท่าไหร่ แต่ใจเนี่ยมันยังมีความแบบ ใจที่เป็นสุขใจที่มันอ่อนเยาว์ดูนะคะเนาะ เขาอยากจะบอกอะไร I still believe there will be sunshine after the rain คุณยังเป็นแสงสว่างที่สดใสแสงแดดอันอบอุ่น เปล่งประกาย และเขาก็ยังเชื่อมั่นว่า หลังฝนตกนะคะ มันจะต้องมีวันที่ฟ้าใส พระอาทิตย์สดใสเกิดขึ้นสินะคะ ยังมีความหวังอยู่นะ อ่ะ แล้วยังไงต่อจ๊ะ เขารู้สึกดึงดูดกับคุณค่ะ เป็นแม่เหล็ก เป็น magnetic นะคะ หรือต่อให้เขาหายไปสักพัก เขาก็จะต้องถูกดึงกลับมาสู่คุณราวกับคุณนะเป็นแม่เหล็กนะคะ เป็นอะไรที่ยังดึงเขาอยู่เนาะ และ เขาอยากจะยิงศรรัก ปักสู่กลางใจคุณค่ะนะคะ ปักเข้าไปตรงนี้ตรงนี้นะคะ อยากจะพุ่งตรงเข้ามาเหมือนกันนะ <laughs> การสื่อสารด้วยว่าพุ่งตรงเข้ามานะคะ ตรงจุดตรงใจตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมนะคะ เพราะกลัวมั้งว่าคุณจะไปโดนใครอ่ะ ยิงศรรักมาปักเข้ามาสู่กลางใจ ก็เป็นได้ อ่ะและสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรคะ willingness นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ฟังเสียงของหัวใจของคุณ ให้ดีนะว่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณนะคะ อยากที่จะทำมันจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าใช่ทำไปเลยนะคะ ให้ใจมันเต็มที่ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยนะคะ ยิ่งคุณให้ใจในการทำสิ่งใด คุณก็จะยิ่งได้รับนะคะ ผลลัพธ์ดีๆนะคะ หรือใจดีๆ กลับมาอย่างทดแทนเช่นกันเนาะให้ใจใครไปนะคะทำด้วยความตั้งใจผลลัพธ์มันจะออกมาดี ไม่ว่าจะเป็นผ่านชิ้นงาน หรืออะไรก็ตามนะคะ ฟังเสียงของใจแล้วก็ลงมือได้เลยเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้นถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปกันละกันเนาะ และถ้าเกิดได้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงทุกคนเลย Take care แล้วก็ stay safe นะคะ ใครที่เลือกกองที่ 3 บ้างคะ New Beginnings ใครกำลังจะถือกำเนิดเกิดใหม่ โปรเจกต์อะไรหรือเปล่าเอ่ย เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือแม้กระทั่ง การมี baby ด้วยหรือเปล่าคะ อ่ะ มาดู Daily feelings and words from your beloved one นะคะ ความรัก ความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง Purification คุณนะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันจะต้องเคลียร์กันเนาะ ชะล้าง อะไรต่างๆที่มันยังอยู่ในใจนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ที่จะแบบว่า ทำให้มันสะอาด แล้วก็กลับมาเริ่มต้นอะไรดีๆอะค่ะ ให้แก่กันและกัน เออ มีน้ำอีกแล้ว purification กับ wash away เขาบอกว่า your love washes away all my troubles your love cleanse my soul และอีกนัยหนึ่งนะคะ ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้เขาเนี่ย มันเหมือนเป็นสายน้ำที่ชุ่มฉ่ำหัวใจที่มาชะล้างอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาสู่ชีวิตเขา ความยุ่งยากต่างๆ ความเครียดหรือแม้กระทั่ง ด้านหม่นหม่นด้านคิดลบเนี่ยให้หายนะคะ ให้หายไปจากใจ หรือต่อให้มันมี ความยุ่งยากต่างๆที่เจอมันก็รู้สึกกลับมาดีขึ้น สดใสขึ้น fresh ขึ้น เพราะว่าได้รับสายน้ำที่แสนเนี่ยค่ะ จะชื่นฉ่ำเนี่ยค่ะ ปลอบประโลมนะคะนำมาซึ่งความเย็นใจให้กับเขา ธาตุน้ำด้วยคุณหรือเขาใครธาตุน้ำอ่ะ มีใครชื่อฝนด้วยปะเนี่ย อ่ะ Liberation free yourself นะคะ เขาอาจจะอึดอัดนะคะ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ หรืออึดอัดในที่ที่เขาอยู่ หรือแม้กระทั่งถ้าเรื่องของคุณนะคะมันมีการสะดุดเนาะ เขารู้สึกว่าอยากจะหลุดออกมาจากอะไรก็ไม่รู้พันธนาการที่มันรัดรึงแสนแน่นแน่น และได้ทำอะไรอะค่ะ ตามใจตามปรารถนาตามอิสระของตัวเองนะคะ แต่เขาก็ยังอยากให้คุณพันผูกเขาอยู่นะ แต่อย่าผูกเขาแน่นนะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้าง รักอิสระเหมือนกันเนาะ เขาอยากจะบอกอะไร You are the only one who can leave me completely breathless even when there's nothing but silence between us เขาบอกว่า คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ ถึงแม้จะได้อยู่ใกล้ๆโดยที่ไม่ต้องมีบทสนทนา นะคะ เขาก็รู้สึกว่ามัน แค่มีคุณอยู่ข้างกาย โดยที่ไม่ต้องมีบทสนทนาอะไร มันก็ทำให้เขารู้สึกหายใจหายคอแบบ จะบอกว่าอะไรนะอ๋อแทบจะหยุดลมหายใจ เพราะว่าอยากจะหยุดช่วงเวลาไว้ที่ตรงนั้นนะคะ เพียงแค่มีคุณอยู่ข้างกาย แล้วก็การหายใจไม่เป็นจังหวะด้วยนะ <laughs> นะคะ คุณคงพิเศษกับเขาแหละนะคะ Cela vaut la peine d'attendre นะคะ worth waiting for นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณนะคะเนี่ยมันมีการรอมันมาสักระยะแล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะช่างมีค่า เขารอนะคะ รอที่จะให้เกิดวันดีๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะคะ ในวันที่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดี นะคะ แล้วถามว่าเขาจะไปวอกแวกกับใครไหมก็มองว่าไม่ เพราะมันมีคำว่า waiting คือรอใช่ไหมคะเขาพร้อมที่จะรอ ถ้าคนคนนี้มีค่าสำหรับเขาและรู้ว่า ไม่สามารถปล่อยมือได้จากชีวิตเนี่ย ต่อให้ตอนนี้อาจจะมีอะไรที่ติดติดขัดขัดแต่เขาก็ยังรอได้นะคะ เพราะว่าอะไรที่สำหรับเขาอะถ้ามันมาเร็ว ไปเร็ว เคลมเร็ว เขาไม่เห็นค่าแต่ว่าอะไรที่มันจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะ สำหรับเขาเนี่ย ช่างมีค่าแล้วก็มีความหมาย มากๆนะคะ Follow your dream. I'm so proud of you for pursuing your dreams. Keep following your heart. I will always be here. ตอนนี้ถ้าคุณนะคะไปทำนู่นทำนี้ทำตามใจปรารถนา ตามใจฝันนะคะเขาชื่นชม และเขาก็ภาคภูมิใจนะคะ ที่คุณได้ทำอะไรตามหัวใจเขาเฝ้ามองคุณอยู่ตรงนี้ คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ เขาไม่ได้ไปไหนไกลเนาะ รออยู่ที่ท่าน้ำ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาอยากที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณหรือว่า ยิ่งกลางคืนยิ่งยามราตรีเนี่ย หัวใจของเขามันก็ทำงานนะคะ มันก็คิดถึงแต่คุณแล้วก็มันมีการที่อยากจะ อยากที่จะแบบว่าขี่ม้ามาหาเรามั้งใครไกลกันหรือเปล่าเนาะ Always being encouraged by you นะคะในวันที่เขาสะดุดและหกล้มนะคะเขาได้รับกำลังใจและลุกขึ้นมาได้ก็เพราะคุณนี่แหละคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำดีๆอะไรหรือแม้กระทั่ง คุณไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าคุณแค่แสดงออกว่าคุณอยู่ข้างกายเขาตรงเนี้ย เขาก็รู้สึกถึงแบบว่า มีพลังมีกำลังในการลุกขึ้นมาสู้นะคะได้รับความกล้าหาญความเข้มแข็งนะคะจากคุณไม่กลัวที่จะเจออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นด้วยล่ะ เนาะ เขาอยากจะมา offer อะไรดีๆให้กับคุณนะคะอยากจะมาจีบอยากจะมาเกี้ยวพาราสีอยากจะมาหยิบยื่นอะไรดีๆให้นะคะมองว่าน่าจะคิดถึงอยากจะมาเจออยากจะมาจีบ เขาอยากจะบอกอะไร Questioning everything I don't know what to believe anymore คือตอนนี้เขาอะ ไม่รู้ว่า ไอ้ที่คนเขาพูดกันเนี่ยหรือทฤษฎีต่างๆที่แบบว่า คนเขาว่ากันเนี่ยมันยังเชื่อได้อีกหรอมองว่าเขาอะ มองว่าเขาว่าอะไรนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะต้องไปเชื่ออะไรพวกนั้นแล้วอะค่ะ มันไม่จำเป็นนะคะสิ่งที่เขาจะเชื่อนะคะมองว่าเขาจะเชื่อนะคะ ในใจของเขาความปรารถนาของเขาสิ่งที่อยู่ข้างในต่างหากนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เขาอะจะ believe หรือจะเชื่อเนาะปัจจัยคนรอบข้าง นะคะตรรกะเหตุผลทฤษฎีอะไรต่างๆที่ถูกยกขึ้นมาเล่า มองว่า เขาไม่ได้ให้ค่ามากไปกว่าสิ่งที่เขาเชื่อจากข้างในนะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ เขาอยากจะจิบกาแฟ อุ่นๆ ยามเช้า ตรู่กับคุณนะคะ อาจจะอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นเนาะกลิ่นกาแฟหอมๆ มันมีความสบายใจ มันมีความละมุนนะคะ คิดถึงการเริ่มต้นใหม่เลยนะ พระอาทิตย์ที่ขึ้นยามเช้านะคะจิบกาแฟ morning coffee ยามเช้า อ่ะแล้วสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ efficiency คุณน่ะมีอะไรดีๆในตัวเยอะเลยนะ มีความสามารถ มีศักยภาพนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณมีดีมากพอ อย่าให้คำคนคำปรามาสใดๆ มาลดทอนคุณค่าหรือศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเลย ดึงมันขึ้นมาพิสูจน์ให้เห็นนะคะ เชื่อสิว่าคุณน่ะทำได้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้น ถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันนะคะ และถ้าเกิดได้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิป ดูแลรักษาสุขภาพด้วย เป็นห่วงทุกคนเลย Take care แล้วก็ Stay safe นะคะ